ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูขอเสนอเมนูผัดเส้นเล็กกะทิปูม้า ซึ่งเมนูนี้กะทิถือเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆ เพราะจะช่วยชูให้ส่วนผสมมีรสชาติหอมกลมกล่อมถึงเครื่อง เดียนแนะนำอัมพวากะทิแท้ 100% เพราะมีความขาวข้นหอมมัน คล้ายกะทิคั้นสด หาซื้อง่าย มีทั้งแบบขวดและแบบกล่องคุณภาพไม่ต่างกันเลยนะ สามารถทำเมนูกะทิได้หลากหลายถูกใจเดียนสุดๆ เอาละเตรียมวัตถุดิบตามเดียนและไปเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกล้างวัตถุดิบกันก่อน นำปูม้าใส่ลงภาชนะได้เลย จากนั้นเปิดน้ำสะอาดใช้มือถูคราบสกปรกออกจากเปลือกปู ถูให้ทั่วตัวปูเลยนะจ๊ะ จากนั้นตัดส่วนปลายขาปูออก เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเตรียมไปแกะปูกัน นำปูมาที่ล้างเรียบร้อยแล้วแกะส่วนกระดองออกได้เลยจ้ะ จากนั้นดึงส่วนนมปูออกนะ แล้วก็ตัดครึ่งปูมาได้เลย ทำแบบนี้ให้ครบทุกตัวเลยนะจ๊ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนำไปพักไว้ก่อน มาที่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการโขลกส่วนผสม ใส่พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำลงในครก ตามด้วยหอมแดง แล้วก็โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันเลยจ้ะ เมื่อละเอียดดีแล้วเรานำไปพักไว้ก่อน มาที่ขั้นตอนการผัด นี้เลยจ้าอัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมัน หอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สีสังเคราะห์ เหมือนใช้กะทิสดๆเลยเธอ กะทิช่วยชูให้เมนูนี้มีรสชาติหอมกลมกล่อมมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมที่โขลกไว้ น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียก น้ำปลา กะปิ คนส่วนผสมให้ละลายได้เลย เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วใส่ปูม้า จากนั้นผัดให้ปูม้าสุกและซึมซับน้ำซอสเลยนะจ๊ะ กลิ่นหอมมาก เมื่อปูม้าสุกดีแล้วเรานำขึ้นไปพักไว้ก่อน จากนั้นใส่เส้นเล็กลงไป แล้วก็ผัดเลยค่ะให้เส้นเล็กสุกนิ่ม เมื่อเส้นเล็กสุกนิ่มและส่วนผสมทั่วถึงกันแล้วอย่ารอช้า เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมทานจ้าเมนูผัดเส้นเล็กกะทิปูม้าที่ทำไม่ยากรสชาติถูกปากแน่นอน แค่มีอัมพวากะทิแท้ 100% ตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวา แตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้จ้า ตอนนี้มีวางขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปแล้วนะ ไปซื้อติดบ้านกันไว้แล้วมาลองทำเมนูอร่อยๆตามเจ๊หมูได้เลยนะจ๊ะ ทำเสร็จแล้วแชร์รูปมาอวดกันด้วยนะ